พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรม1ซามูเอลบทที่ 12 คำอำลาของซามูเอล ซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลทั้งปวงว่า ดูสิ ข้าพเจ้าฟังเสียงของพวกท่านทุกเรื่อง ซึ่งพวกท่านได้บอกข้าพเจ้า และได้แต่งตั้งพระราชาเหนือพวกท่านแล้ว บัดนี้กษัตริย์ก็ทรงดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่าน ส่วนข้าพเจ้าก็ชราผมหงอกแล้ว และนี่แน่ พวกบุตรของข้าพเจ้าก็อยู่กับพวกท่าน และข้าพเจ้าเองดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่านตั้งแต่หนุ่มๆมาจนทุกวันนี้ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ขอท่านเป็นพยานปรักปรำข้าพเจ้า เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และต่อหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ข้าพเจ้าได้ลิบโคของใครบ้างหรือ หรือข้าพเจ้าเอาลาของใครไปบ้าง หรือข้าพเจ้าได้ฉ้อโกงใคร ข้าพเจ้าได้บีบบังคับใครบ้าง ข้าพเจ้าได้รับสินบนจากมือของใครที่ทำให้ข้าพเจ้าปิดตาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะคืนให้แก่พวกท่าน พวกเขาพูดว่า ท่านไม่ได้ฉ้อโกงพวกเรา หรือบีบบังคับพวกเรา หรือรับสิ่งใดไปจากมือของใคร ท่านก็กล่าวแก่พวกเขาว่า พระยาเวห์ทรงเป็นพยานต่อสู้พวกท่าน และผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ก็เป็นพยานในวันนี้ ว่าพวกท่านไม่พบสิ่งใดในมือของข้าพเจ้า และพวกเขากล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นพยาน และซามูเอลก็กล่าวแก่ประชาชนว่า พระยาเวห์ผู้ทรงแต่งตั้งโมเสสกับอาโรน และผู้ทรงนำบรรพบุรุษของพวกท่าน ขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ ฉะนั้นขอพวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะวินิจฉัยพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เกี่ยวกับพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งปวงของพระยาเวห์ที่พระองค์ทรงทำต่อพวกท่าน และต่อบรรพบุรุษของพวกท่าน เมื่อยาโคบเข้าไปในอียิปต์ และบรรพบุรุษของพวกท่านร้องทูลต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์ก็ทรงใช้โมเสสกับอาโรน ท่านทั้งสองได้นำบรรพบุรุษของพวกท่าน ออกจากอียิปต์และทำให้พวกเขามาอาศัยอยู่ในที่นี้ แต่พวกเขาลืมพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พระองค์จึงทรงขายพวกเขาไว้ในมือของซีเสลา แม่ทัพของกองทัพของเมืองฮาโซ และมอบไว้ในมือของพวกฟิลิสเตีย และในมือของกษัตริย์แห่งโมอับ และเขาเหล่านั้นก็ต่อสู้บรรพบุรุษของพวกท่าน และพวกเขาร้องทูลต่อพระยาเวห์ว่า พวกข้าพระองค์ได้ทำบาปแล้ว เพราะว่าพวกข้าพระองค์ได้ละทิ้งพระยาเวห์ ไปปรนนิบัติบรรดาพระบาอัล และบรรดาพระอาทาโรธ แต่บัดนี้ขอทรงช่วยกู้พวกข้าพระองค์ ให้พ้นมือของพวกศัตรูของพวกข้าพระองค์ และพวกข้าพระองค์จะปรนนิบัติพระองค์ และพระยาเวห์ทรงส่งเยรุสบาอัล และเบดาน และเยฟธา และซามูเอล และทรงช่วยกู้พวกท่านออกจากมือของพวกศัตรูทุกด้าน และพวกท่านได้อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และเมื่อพวกท่านเห็นนาฮานกษัตริย์ของชาวอัมโมนมาต่อสู้พวกท่าน พวกท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า ไม่ได้ เพราะเราต้องการกษัตริย์ปกครองเหนือพวกเรา แม้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกท่าน บัดนี้จงดูพระราชาที่พวกท่านเลือก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ร้องขอดูสิ พระยาเวห์ทรงตั้งพระราชาไว้เหนือพวกท่านแล้ว ถ้าพวกท่านยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์ และฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และไม่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์ และทั้งพวกท่านและกษัตริย์ผู้ปกครองเหนือท่าน จะเป็นผู้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านก็ดีแล้ว แต่ถ้าพวกท่านไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ แต่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์ แล้วพระหัตถ์ของพระยาเวห์จะต่อสู้พวกท่าน ดังเช่นบรรพบุรุษของพวกท่าน เพราะฉะนั้น บัดนี้พวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ และดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งพระยาเวห์จะทรงทำต่อหน้าต่อตาของพวกท่าน วันนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวสาลีไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระยาเวห์ ขอพระองค์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝน และพวกท่านจะได้รู้และเห็นว่าความชั่วร้ายของพวกท่าน ซึ่งพวกท่านได้ทำในสายพระเนตรของพระยาเวห์นั้นมากมายเพียงใด ในการที่ได้ทูลขอให้มีกษัตริย์สำหรับตน ซามูเอลจึงร้องทูลต่อพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝนตกมาในวันนั้น ประชาชนทั้งปวงก็เกรงกลัวพระเจ้าและซามูเอลยิ่งนัก และประชาชนทั้งปวงพูดกับซามูเอลว่า ขอท่านอธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพื่อผู้รับใช้ทั้งหลายของท่าน เพื่อพวกเราจะไม่ถึงตาย เพราะเราได้เพิ่มความชั่วร้ายนี้เข้ากับบาปทั้งสิ้นของพวกเรา คือขอให้มีกษัตริย์สำหรับพวกเรา และซามูเอลพูดกับประชาชนว่า อย่ากลัวเลย แม้พวกท่านได้ทำความชั่วร้ายทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์ แต่จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน และอย่าหันไปติดตามสิ่งไร้สาระ ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ หรือช่วยกู้ไม่ได้ เพราะพวกนี้เป็นสิ่งไร้ค่า เพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ ด้วยเห็นแก่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นประชากรของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น ส่วนข้าพเจ้าเองขออย่าให้มีวี่แวว ที่ข้าพเจ้าจะทำบาปต่อพระยาเวห์ด้วยการหยุดอธิษฐานเพื่อพวกท่าน แต่ข้าพเจ้าจะชี้แนะทางที่ดี และที่ถูกต้องให้พวกท่าน เพียงแต่ว่าจงยำเกรงพระยาเวห์ ปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจซื่อสัตย์ และด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน จงพิจารณาถึงมหากิจ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทำแก่พวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านยังทำชั่วจริงๆ พวกท่านรวมทั้งกษัตริย์ของพวกท่านจะถูกกวาดต้อนไป